สวัสดียามเช้าเสียโนดบุรีรัมย์ ฟางซิ่งมาแล้ว กับช่องบุรีรัมย์ไทยแทรกเตอร์นะครับ มาดูฟางก้อนเรา ใส่ PTO 750 ปั่น เป็นยังไง ลองดูกัน แม่พี่น้อง กี่กิโลลูกพี่25 30ดู โอ้ โอ้
30
30
น่าจะ
อือหือ
28
มาแล้วซิ่งแล้วฟางซิ่งแล้ววันนี้
โอ้แต่ช่วงนี้อัดลื่นเจ็บอ่ะ
อ่า
อัดลื่นเจ็บเลย บ้านเจริญ
อืม
ว่าถ้าจะมางานวิ่งเลย
บัทา
จะรถไปรู้บ้านลื่นเนาะ
ลายยาวเนาะ
បាទ
นากว้างๆนี่
นี่แต่เคย ตาหนูมัน นาเวียงที่จะรูดรอบลื่นมาเลย
อืม
จะรถลื่นรถวิ่งรถยัวรถยัวเลย
อืม โอ้สปีดเร็วแรง ทะลุทุ่งนา อืม อืมไป ตอนนี้ทดสอบใช้รอบที่ 750 ดูนะครับ เพราะว่านาบิ่งเล็กลองใช้ ตัวรอบเร็วดู มันก็กวักได้เร็วนะครับ ไม่ดูฟางเลย จัดให้จุ๋มดำซิ่งอีกดอกหนึ่งตอนเช้า
งิง
มีดังตึบเลย
เซาลาเตสองไงเวียมเซา มาสนุกเองมีนของแท้
วิ่งไม่ได้แล้วนั่นน่ะ
สนุกเองมึงเล็งซ่อนนี้ มาฮับมันหน่อย แต่มันแน่นพอแต่เชือกอะไร แน่นเลยนะ
แต่เมื่อกี้มันแน่นเมื่อกี้น่ะใหญ่
กองใหญ่เหรอ
สนุกว่าตึงดิ
กองใหญ่เลยทริปเลย
อ๋อมันมาอรวมกัน
อ๋อตรงหมดเลยเมื่อกี้น่ะใหญ่มาก
หัวหน้ามาเนี่ยหัวหน้า ธรรมดามันเรเราตั้งดิ
นี่
อันนี้ตั้งก็ดึงเลย ฮัลโหล
ฮะ น็อตคลาย ไหน
ต้องเติมหัวมาติกคือกรอยบ่ตัว
น็อตคลายบ่
นี่ตาย
อันนี้เนาะ
ต้องเปิดหัวปติกนูกราวบ่
เนาะ
พอจะไปได้
ว่าแต่ไประบบได้
ลิงลิงคลูนบ้านยังค่ะ ลิงคลูนมันก็
นั่นกันยังไหนกัน
มันสะเทือนไง
เซฟตี้
โอ้ดังตึ๊บเลยเมื่อกี้
เซฟตี้คัท
เซฟตี้คัท